เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวเกมชูชิร้านในฝันนะครับก็เป็นเกมมาใหม่เลยนะเพิ่งเปิดตัวเลยนะครับแต่อาจจะลงช้านิดนึงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเราไปลุยกันเลย ผู้จัดการในที่สุดคุณก็มาแล้วอ๋อนี่เราเป็นผู้จัดการนะครับ คุณย่าได้มอบร้านชูชิให้ฉันดูแลต่อก่อนที่จะเดินทางรอบโลกนะ คนตรงหน้าเนี่ยเขาเหมือนเป็นพนักงานร้านซูชิของ คุณย่าเลยนะ โอ้อาริกาโตผมรอคุณมานานแล้ว งั้นพาผมเข้าไปที่ร้านหน่อยสิ อ๋อโน ได้เลยครับผู้จัดการ โอเคครับเข้ามาในร้านสภาพร้านของเรา ไม่ได้ทำความสะอาด เลย มานานแล้วล่ะครับ คุณผู้จัดการ สรุปพี่แกนี่เขาเป็นคนจีน หรือ <laughs> เป็นคนญี่ปุ่นวะ อ๋อโนผมอยากให้ผู้จัดการนั้น ทำความสะอาดโอเคได้เลยนะครับก็ทำความสะอาดร้านก่อนเลยนะครับก็ให้แตะตรงนี้จัดไป โอเค โอ้เหมือนใหม่ผู้จัดการคงเก่งเพียงเวลาไม่นั่งคงก็ทำความสะอาดได้แล้ว สะอาดก็จริงอยู่นะแต่ฉันรู้สึกว่าห้องโถงอะว่างเปล่าอยู่โต๊ะและเก้าอี้อยู่ไหนหรอ นั่นสิ โต๊ะและเก้าอี้ จริงสิผู้จัดการคงต้อง ไปซื้อโต๊ะและเก้าอี้ในที่ก่อสร้างก่อนนะครับ โอเคก็ไปที่ก่อสร้างนะครับผมแล้วก็ทำการ กดเข้าไปจึ๊บ อ๋อเหมือนกันนะเหมือนร้านซูชิเหมือนเอ้ยไม่ใช่เหมือนเกมที่เราเคยเล่นโอ้โต๊ะนี่พังเกินไปอ๋อนั่นเสียงกู ผู้จัดการสามารถซื้อโต๊ะหรูหราได้ครับ มองดูก็สิอ๋อก็คือตังเราไม่มีนะครับดูจากขวาบนมีอยู่ 1,500 ตัวเลขคุ้นๆเนาะ 1,500 โอเคไม่ใช่หรอกมั้ง คิดมาก นะครับเราก็ต้องไปที่ห้องครัวนะครับ โอเคเขาให้เราไปห้องครัว ห้องครัวอยู่ทางนี้ครับผู้จัดการ กูยังสงสัยเขาเป็นคนญี่ปุ่นหรือคนจีนเนี่ยเชฟกูเนี่ย <laughs> ไม่ใช่คนเนี้ย โอโนโตะเรียวตะเขาเป็นคนญี่ปุ่นนะชื่อญี่ปุ่นมากเลย ทำไมสำเนียงเขาเหมือนคนจริงเลย โอเคครับพอก็ให้เราเลื่อนที่ห้องครัวนะ พอดีคุณเรียวตะเขานำไปแล้ว เดี๋ยวเราเลื่อนไปที่ห้องครัวกันเลยดีกว่าครับ นี่คือห้องครัวสินะ ในห้องครัวก็ว่างเปล่ายังไม่มีโต๊ะ คอนโซลเลยครับ ไม่เป็นไรนะฉันน่ะจะไปซื้อในที่ก่อสร้างเองนะโอเคครับเขาให้เราซื้อ ของมาตกแต่งห้องครัวอ๋อโต๊ะทำอาหารนี่ไง โอเค เมื่อมีโต๊ะ คอนโซลก็สามารถทำเมนูได้แล้วผู้จัดการช่างมีเมนูบางอย่างให้ผู้จัดการ คงเก่าทิ้งไว้ให้ที่นี่ปกลักไว้เถอะครับ อาริกาโต โอ้ แต่ละอย่าง เปรี้ยวปากเลยน้ำลาย กลืนน้ำลายเลย น่ากินจริงๆครับ คือก็ไม่ขนาดผมหรอกคือผมอะเป็นเชฟ อยู่แล้วไง คือคุณก็รู้ผมไม่ได้เป็นแค่ผู้จัดการกำลังโมไม่เสร็จเลย เมนูพวกนี้เยี่ยมมากเลยอ่ะ เราแขวนป้ายหน้าร้านเริ่มเปิดกิจการกันเถอะโอ้ยใจร้อนนะอันนี้คือเราใจร้อนแล้วนะ โอเคครับตอนนี้เขาก็สอนให้เราเปิดกิจการนะครับไปที่ ห้องโถงอ๋อนี่หน้าร้านผู้จัดการร้านเราชื่อว่าอะไร ชื่อ อันนี้เขาให้มาชูชิบาร์นะชื่ออะไรดี ชูชิบอยได้ไหม นี่ไงชื่อแบบเป็นชูชิญี่ปุ่นที่แบบว่ามีแมวนำเนโกะ ชื่อนี้ดีจริงๆกับน้องๆฉันคิดชื่อนี้มานานแล้วเมื่อกี้เลยคิดเมื่อกี้เลยไม่ได้คิดนานอะไรเลย โอเคอ๋อคลิกเพื่อเปิดกิจการนะอ๋อเปิดกิจการแล้วครับเชิญคุณลูกค้าเลยครับเชิญเลยครับ โนเยี่ยมไปเลยมีลูกค้าเข้าร้านเร็วโอเคฮะคลิกไปที่ร้าน ผู้จัดการลูกค้าต้องการสั่งอาหารรีบช่วยลูกค้าสั่งอาหารเถอะ อ๋อก็คืออ้าวแล้วมึงมาทำอะไรเนี่ย ไอเรียวตะมึงมาทำอะไรตรงนี้มึงไม่ช่วยกูอะ ลูกค้าสั่งอาหารแล้วเราสมัครไปที่ห้องครัวทำเมนูให้เสร็จ อ๋อไปที่ห้องครัวแล้วก็ทำอาหารนะโอเค กล่องเราสมัครเชฟห้องครัวจะทำเมนูลูกค้าตามสั่งโดยอัตโนมัติ ตรงนี้เราอกใจรอเมนูทำให้เสร็จกล่อง นะครับเฮ้ย ไม่เอาได้ไหม ไอเรียตะเขามาทำอะไรวะทำไมเขาไม่ช่วยกูวะ หรือกูต้องจ้างเขาก่อน เอาละย่ากูเขา ไม่คิดจะจ้าง <laughs> เงินกูหมดแล้วนะเห็นไหมนะ โอเคครับคลิกปุ๊บโอเคหากผู้จัดการคลิกปุ่มเสิร์ฟเองอาหารจะส่งตรงไปถึงโต๊ะลูกค้าเราสามารถไปดูได้ที่ห้องโถงอ๋อโอเคไปที่ห้องโถงครับ อ๋อนี่ไง หลังจากเสร็จแล้วลูกค้าก็เริ่มทำอาหารของเราเราต้องโอ้ใจรอนะครับให้ลูกค้ากินเสร็จ อ๋อมีหลอดให้ไหมข้างโต๊ะอ๋อมีหลอดให้ด้วย โอเค ก็ถือว่าดีขึ้นมานิดนึงนะครับ ทำให้เรารู้ว่าลูกค้าจะกินเสร็จเมื่อไหร่ไม่ต้องมานั่งนับวิเองในใจ เมื่อลูกค้าทำเสร็จแล้วต่อไปก็เป็นส่วนที่มีความสุขที่สุดนั่นคือคิดเงิน อ๋อแกะโอเคดินเนอร์92อาหารว่าง90 56อ๋อโบนัสอะไรโอเค ดีมากครับเพียงไม่นานหลังก็ได้มักใหม่เลยอ่ะ โอ้จริงสิอย่าลืมโอเคเก็บความสะอาดโต๊ะต่างๆ เก็บความสะอาดก่อน ผู้จัดการเก่งมากเพียงไม่นานก็เลี้ยงลูกจากกังเราซูชิได้เร็วโอ้ยลูกค้ามาเต็มเลยอย่าเพิ่งคุยดิเลยตะ คิดเหมือนกู <laughs> มึงไม่ใช่พนักงานกูเหรอ โอ้ช่างโอเคกูยังไม่จ่ายเงินมัน <laughs> เรายังไม่ได้จ่ายตังค์กันนะครับเขาเลยไปแค่สอบเลยจะดูเขาทำหน้าเฮ้ยเร็วตาเพื่อน สู้ๆนะผู้จัดการมาทำให้ร้านซูชิเป็นร้านที่ดีที่สุดในโลกกันเถอะ จริงสิช่างโอเคครับเขามีภารกิจให้ตรงนี้นะโอเค รับรางวัลโอ้ได้200อ๋อก็ทำภารกิจไปเรื่อยๆแล้วก็เอาเงินมาปลดล็อกต่างๆเนาะแล้วก็ขายของด้วยปลดล็อกบาร์อาหารโอเคครับ โอเคครับก็ทำ quest กันไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็ทำดูภารกิจนี้ดูด้านซ้ายนะเห็นไหมครับภารกิจเด้งอะไรอ่ะ อ๋อเขาสั่งอาหารกันอยู่เขาอยากกินอะไรบ้างโอเค ก็เมนูยังทำไม่เสร็จเลยนะ ภารกิจเสร็จแล้วสั่งอาหารลูกค้าโอเคครับ รับเงินไป ใครอยากได้คูณ2ก็ดูคลิปดูอะไรนะครับโฆษณาก็ตามภาษาเกมแบบนี้แหละครับ มีอะไรทำอีกไหมภารกิจเราเสร็จแล้ว อ๋อเอ้ยเงินสดอ๋อกดที่รูปเงินเนี่ยมันมีเงิน drop เราก็สามารถมาดูวิดีโอแล้วก็รับเงินที่เขาฟรีให้นะครับแล้วก็ใครสะดวกแบบไหนก็ ทำสบายเลยครับ โอเคภารกิจของเราเสร็จแล้วนะครับหนึ่งอย่าง โอเคคิดเงินก่อนโอ้กำไรเยอะนะรอบนี้ คนกินเยอะกำไรผมว่ายิ่งเยอะนะเนี่ย โอ้ดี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  โอเคครับมาดูภารกิจ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมคนนั้นเขาแต่งตัวเท่จังอะ อันนี้เขาเบียวปะเนี่ย โอ้ยคนหนึ่งก็ยังกี้โอ้ยเท่จัด โอเคเราก็ทำอาหารให้เขาก่อนนะครับ ขอดูภารกิจเดี๋ยวขอดูภารกิจกันโอเคภารกิจเสร็จแล้วอันนี้ปลดล็อกเคาน์เตอร์ชำระเงินอ๋อเขาให้เราไปซื้อเคาน์เตอร์ชำระเงินนะครับไปที่ก่อสร้างแล้วเราก็เลือกหาไหนวะ อ๋อนู่นไงอันบนสุด ว้าวมาแล้วครับ <laughs> อย่างกากเลยเคาน์เตอร์ โอเคส่งอาหารให้เขาแล้วก็ดูภารกิจต่อ ภารกิจเสร็จแล้วภารกิจต่อไปอะไรครับ ปลดล็อกป้ายประกาศอ๋อป้ายหน้าร้านอะไรเงี้ยเหรอโอเคไป อยู่ไหนวะ อ๋ออยู่ข้างนอกนี่ไงเจอละ หน้าร้านโอ้ อันนี้เขาตีกันด้วยนะหรืออะไรอ๋อไม่ใช่นะ เห็นแต่งตัวนึกว่านักเลงเฮ้ยอย่าถ่ายตังค์เขานะ ไอ้หนูอย่าเข้าไปเดี๋ยวถ่ายตังค์ อ๋อไม่ใช่ <laughs> ตกใจ โอ้กำไรนั่นเนาะ นี่เขาสอนเราอะไรอ่ะเมนูใหม่อ๋อ โอเคครับ ผู้จัดการทำเป็นสอนคุณเองโอเค เขาจะสอนเราทำอย่างอื่นอ๋อ เฮ้ยใครอ่ะนี่เชฟเหรอเชฟเราเหรอ อ๋อสูตรอาหาร ไข่ดาวบวกกันอ๋อนี่บวกกันก็จะกลายเป็นไอ้นี้ไอ้นี้กลายเป็น โอเคครับก็คุ้นๆนะ เหมือนอะไรมาอะไรล่าๆอย่าง <laughs> เอ้ยไม่ใช่ดิเหมือนอะไรหม้อไฟอะไรเงี้ย โอเคคลิกที่คนแล้วก็ผสมกันจึ๊บ ก็จะกลายเป็น โอเคผสมกันอีกจึ๊บ โอเคผสมกันปึ๊บ ปึ๊บ อุ้ยเราได้อะไรเดี๋ยวทองเหรอ อ๋อไม่ใช่ อ๋อเขาแจกเรามานะโอเค เยี่ยมเลยตรงนี้เราสามารถไปพัฒนาเมนูได้แล้ว โอเคครับไปยังพัฒนา อ๋อก็คุ้นๆอะเหมือนแบบพัฒนาน้ำซุปอะ ผัดหมี่โอ้น่ากินนะอันนี้ ก็ทำภาพแบบอาหารได้ ดูดีเลยนะ โอเคเดี๋ยวผมขอตัดตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะยาวกันไปเพราะเขาสอนระบบมันก็ประมาณนี้นะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากมายโอเค เดี๋ยวขอตัดตรงนี้ก่อน โอเคเขาก็ตัดกันมาแล้วลูกค้ามาพอดีก็จากเมื่อกี้นะครับผมขออธิบายก่อนนะครับว่ามันก็เป็นระบบที่เราคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับ เหมือนจะค่ายเดียวกันด้วยมั้งเกมนี้ใครก็อยากลองเล่นแบบเกมชิวๆก็ลองมาหาเล่นดูนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอทำภารกิจก่อน ก็ให้เราปลดล็อกเลย อ๋อเก้าอี้รอไงรอคิวอะไรเงี้ย เราก็ทำภารกิจไปเรื่อยๆนะใครอยากได้เงิน2อย่าลืมไปดูโฆษณากันนะครับ ก็ไม่ต้องเติมก็ได้นะเกมเนี้ยมันเล่นชิวๆอยู่แล้ว ผมชอบเกมแนวนี้อยู่แล้วนะเผื่อๆอาจจะติดหนักงอมแงมเลยก็ได้ แค่ปลดล็อกโอเคโต๊ะอีกอันหนึ่ง โอ้ นี่ลูกรองรับลูกค้าได้เยอะแล้วแต่เขามากินทีละคน <laughs> ก็ทำ quest ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับแล้วก็คิดเงินไปเรื่อยๆมีอะไรอีกอะโอเคเดี๋ยวไปดูเมนูโอ้ โหภาพเขาทำดีมากเลยว่ะภาพอาหารนะ มาดูเมนูโอ้โห อย่างเยอะ <laughs> เมนูอย่างเยอะ แล้วอาหารญี่ปุ่นด้วยไงเรื่องอะ มีเมนูพิเศษออกก็พอๆกันนะอาหารว่าง โอ้โห โอ้โห เยอะจัดเมนูแต่ละเมนู อ่ะเดี๋ยวเรามาดู option กันดีกว่า ก็เปลี่ยนชื่อตรงนี้นะครับ music เพลงโอเคปิดเปิดตรงนี้แล้วก็ มีแนะนำเกมโอเค Facebook เข้าสู่ระบบอ๋อนี่เข้าสู่ระบบเวลาไปย้ายไปเล่นเครื่องใหม่หรือว่า เผลอลบเกมจะได้อยู่นะครับก็มา login กันตรงนี้นะ ตรงภาษา อันนี้อะไรอะ ผู้จัดการฉันมีความเห็นจะเสนอ ความเห็นอะไรหรอครับคุณตาคุณใส่เครื่องปรุงเยอะเกินไปในเมนูน่ะ จริงเหรอเนี่ยก่อนหน้านี้มีคนพูดไปเยอะแล้วเราใส่เครื่องปรุงรสชาติค่อนข้างจืดไป ทานอาหาร อย่า ทานรสจืดเพราะจะเป็นมะเร็งได้ง่าย อ๋อครับขอบคุณครับ ได้สิครั้งหน้าฉันจะมาอีกโอ้ คือคุณตาคนนี้เขาบอกว่าเราใส่เครื่องปรุงเยอะเกินไปนะแบบปรุงรสจัดเกินไปอะไรเงี้ย แล้วก็ได้อ๋อโอเคครับ ทำความพอใจให้ลูกค้านะเนี่ยตรงเนี้ย แล้วก็มันก็จะได้เห็นไหมครับ2อะไรเงี้ยคือเราก็จะมารับไอ้นี่อ๋อโอเคโอเค เสร็จละเสิร์ฟให้ลูกค้าก่อน เอาละครับกินให้อร่อยนะครับรางวัลเสร็จแล้วโอเคได้มา เฮ้ย เดี๋ยวนะ กินอะไรไปวะอ๋อเป็นห้องส่วนตัวบ้านเนี้ย อ๋อคือเราปลดล็อกต้องเป็นดาวอ๋อเหมือนเป๊ะเลยนะ เหมือนเป๊ะเลยระบบเป๊ะมากแต่แค่ภาพแล้วก็อะไรเงี้ยแบบ อาจจะแตกต่างนิดหน่อยอันนี้พนักงานอ๋อนี่ไงไอเรียวตามันอยู่นี่เรายังไม่ได้จ้างมัน โอ้โห เรียวตาใช้เท่าไหร่วะ อุ้ย300มาเรียวตะ มาก่อนเลย อันนี้อะไรอ๋อเลื่อนขั้นอ๋อโอเคโอเค ระบบเติมเงิน โอเคครับมือใหม่ใครอยากเติมใครอยากอะไรก็กดตรงนี้นะ สวัสดีเรียวตานะทำไมจู่ๆถึงอ๋อมีคนนี้คือ อ๋อฉันได้จดหมายรักนี่คิมิเนเตอร์ดิกาลินนะดีจังคุณพร้อมตอบแล้วหรือยัง แน่นอนอยู่แล้วนี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้จดหมายรักเลยนะ นี่เขาเป็นลูกค้าเป็นลูกกู ยินด้วยได้แต่คุณบอกว่าคุณได้รับจดหมายรักเป็นครั้งแรกใช่ไหม ใช่เพราะฉันยังไม่รู้เลยว่าใครเป็นคนส่ง มา ให้ฉันอะ ให้ฉันดูก่อนนะว่าใคร กูอยากจดจุดแบบนั้นมั่ง จดหมายท้าดวล 5 โมงเย็นวันนี้โธ่เอ้ยทำไมเจ้า เอาหักมุมเฉยเอา หักมุมเฉยโอ้โห โดนท้าต่อยปะนี่ ก็ประมาณนี้นะครับร้านของเราก็ประมาณนี้นะครับ ระบบเหมือนกันหมดเลยนะเหมือนเป๊ะเลยนะเหมือนที่ผมรู้จักเลยนะครับก็เอาเป็นว่าใครอยากเล่นก็ลองหาโหลดกันมาเล่นดูได้นะครับพอดี มันก็เป็นเกมชิวๆเนาะก็ใครถ้าไม่มีซีเรียสหรือเบื่อเกมหลักก็ลองมาหาโหลดกันไปเล่นได้นะครับ ก็อย่าลืมครับใครดูคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ subscribe ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะอยากให้ทำเกมอะไรนี่ก็จะหาเกมมารีวิวให้ทุกคนได้รับชมกันนะอาจจะเบื่อเกมหลักอะไรเงี้ยผมก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ หรือว่าอยากให้ผมแก้ตรงไหนในการรีวิวผมติดขัดตรงไหนก็อย่าลืมแนะนำเข้ามาได้ครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะ